ค่ะรวมรถมือ2 JK นะคะ เราแนะนำรถเก๋งมือ2บ้านๆเหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถยนต์ราคาเบาๆไปใช้กันนะคะ คันนี้ทรงสวยและสเกิร์ตชุดแต่งมีให้รอบคันเลยค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะคะ ซื้อไปใช้กันได้เลยค่ะทุกท่านเชฟโรเลต อาวีโอ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี 07 ค่ะ ราคาเงินสด 49,000 บาท เครื่องดี เกียร์ดี ความร้อนปกติ เดินทางไกลได้สบายค่ะ แอร์เย็น เพลงเพราะ ช่วงล่างไม่ดังนะคะ ตำหนิก็มีสีไม่ค่อยสวยเท่าไรค่ะทุกท่าน แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ เน้นไปตามสภาพเลยค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ ภาษี 66 คุ้มเกินคุ้มแล้วค่ะทุกท่านในราคา 49,000 บาท สนใจดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดเบื้องต้นใส่ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถเข้ารับชมข้อมูลกันได้ ถูกใจนัดหมายไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ